จังหวะแบบเอลเซ่อย่างเงี้ยเออ เอ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้โห
อ่าเจอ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 กันแล้วนะ
สวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดีค่ะเลมอน
มองจอมองจอสิมองกล้องพวกเรามองหน้าพวกเรา มองเขามองอะไรอ่ะ
แล้วเลย
ก็มองหน้าน้องอยู่
แล้วมาเอียงไปทางนี้
ก็ว่ามองอยู่มองก็
บอกผู้หญิงคน คนก็คิดว่าผู้ชาย
ก็อันนี้มันเป็นกล้องไงป่านี่เป็นกล้องอันนี้เป็นจอไง
ผมไปตามมาให้แล้วคุณก็ค่อมจังหวะกันเนี่ย
ป่าวันนี้นี่
นี่ดีนะดีนะแฟนผมอ่ะพี่นานานั่งอยู่ข้างๆเนี่ยไม่งั้นถ้าเกิด เขาไปดูที่อื่นแล้วมาเห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาว่าผมไม่นู่นนี่ผมไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยเนี่ย
อุ้ยแต่วันนี้แดมเขาเรียกว่า damage แรงมากวันนี้ damage แรงมากแรงมาก
อ้าว
ไอ้ดามง damage อะไรมายังไงอะไรยังไง
เฮ้ยวันนี้น่ารักกว่าวันนั้นนี่
อ้าว
จะว่า
ขอบคุณ
เขาก็นั่งอยู่ที่เดิมอ่ะมุมเดิมเนี่ย
ปากุจิมาหา ใช่หรอหนูว่ามันน่ารักกว่าวันนั้นอีก
ขอบคุณค่ะ damage แรงทุกวันครับ
โอ๊ย
เฮ้ยกูไปดีกว่ากูไม่เหมาะแล้วกูไม่เหมาะอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ยใจฟู เลมอน ป่าไปไหน
พี่วัน
ป่าไว้อยู่เป็นเพื่อนก่อนป่าอย่าเพิ่งไป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะจะชวนอีกคนมาเล่นเกม
โอเค
จะชวนใครมาปั่นป่วนดีวะเนี่ย
ใช่ไหมนี่มันน่ารักอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
หาว่าหาจังหวัดเลย
ไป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  inbox คุยกันเลยไป
โอ้โห ไม่กล้าทักหาน้องเขานะจริงๆป่ะไม่กล้าทักหาน้องเขา กลัวน้องไม่ว่าง
โอ้พูดสักขนาดนี้เขาได้ยินหมดแล้ว
อ๋อ เราก็ไม่อยากให้เขาได้ยินเสียงของใจเท่าไหร่แต่ว่ามันมันดังออกมา ซอสวัสดีค่ะซอสวัสดี
นี่เธอ เธอเราไม่ได้ยินแค่สามคนนะเขาได้ยินกันทั้งประเทศนะลูก
โอ้ มีแต่มีแต่ห้องหนูอ่ะเขาไม่มีตัวตนเขามีแต่หยุดค้างอุ้ยพี่ขนมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่โน
เอาอย่าว่างั้นงี้อันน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 ี้
กินเปรี้ยวนะแต่เลมอนไม่ยอมเลย
วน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 แล้ว
เลมอนหวานเจี๊ยบ
ผมแยกย้ายเลย
ได้ครับบนระบบแยกย้ายเลย แยกย้ายไปไหนอะคะป่าแยกย้ายไปไหน
นอน
อ๋อนอนแล้ว อุ้ยทำไมตอนแรกหนูได้คู่กับป่าล่ะทำไมมันไม่ได้คู่กับเลมอน
เลมอนหวานเจี๊ยบ
อะไร
เลมอนเปรี้ยว
ทำไมตอนแรกหนูได้คู่กับป่าไม่ได้คู่กับเลมอนอุ้ยไม่มีใจและไม่หมดกำลังใจ
หนูรู้
หมดแรงจะจะกระทำหมดแรงจะทำงานหมดแรงแล้ว
พอซอน
รู้แหละเห็นเห็นเห็นก็รู้แหละ เห็นก็รู้
อ๋อป๋าทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว
<laughs>
อันนี้พี่นานาซื้อให้
หมดกำลัง
น้องเขาแบบ ตามันมีตาเหน่เนาะตามันเป็นแมวเลยอะเป็นแมวเลยอะ ช่วยอย่าทำอย่างนั้นได้ไหมคะ <laughs> โอ้ย
พี่หนุ่มกรรชัยสวัสดีค่ะ
พี่รู้สึกแบบว่าโอ้ไมเกรนมันขึ้นตาหรือความรักมันเข้ากระตาวะเนี่ย ป่าก็ป่าก็ ป่า ป่าต้องเข้าใจอ่ะหนูไม่เคยเจออะไรน่ารักแบบนี้พี่จิมมี่สวัสดีครับ
โอ้ย
น้องสวัสดีครับโอ้ย ติดกิฟ
โอ้ ย
พี่หวันโอ้
เฮ้ย
พี่พี่เจ็ดคน
ค่ะ
เฮ้ยพี่เชฟหนูอยู่กับป่าแต่จริงๆหนูไม่ได้มาหาป่านะหนูมาหาเลมอน
อะไรเรา
หนูมาหาเลมอน
ใช่แล้วใครไปพามาผมเนี่ยบอกเลมอนเขาว่าว่าอย่าเพิ่งออกนะ เดี๋ยวจะชวนมีอ่าชวนชวนหยกเทปูนเข้ามา
อืมอุ้ยหนูหนูต้องขอบคุณป่าเลยค่ะน่ารักที่สุด
ใช่
พี่โจยังอยู่ไหมเฮลมีหน่อย
อยากลองถูกหวยดูเพราะว่าอยากอยากหาตังค์แบบเปย์เลยอะ
เดี๋ยวนะ ขอบคุณใจส้มนะ
เปย์ให้คนนี้คนเดียวเลยอะ คนนี้เลยอะ
ไปเลยค่ะกดเลยค่ะกดเลยค่ะ
จังหวะนี้พี่เชฟยังไงฝากไปส่งอุ้มใจให้น้องหน่อยนะคะยังไงฝากด้วย
ค่ะ
น้องหวานแล้วเราพี่พี่พี่วันพาสองคนเขามาเจอกันเนี่ยแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไปยัง
เขาหยอกกันตลอดเลยเนี่ยหยกเทปูนเนี่ยกับเลมอนเนี่ย อ่าอันอันนี้อันนี้คุยกับน้องเขายังคุยกับน้องเขายังมองจอยังมองจอยัง
อ๋อ I know หนูรู้แล้วว่าใคร
มอง มองอยู่
เคลลิน
โอเค
ลินขอบคุณค่ะอย่ารูปรูปหน้าปกอันนี้อย่าบอกนะ
พี่แนทขอบคุณครับ
พี่หมูดิ้งขอบคุณ
ว่าเป็นเลมอน
ทัดเทพขอบคุณครับทัดเทพ
เลมอนฟิวหัวล้าน เลนอยู่แสบมากทำเลมอนฟิวหัวล้านตอนแรกเอ๊ะใครอ่ะ
ฮะ ไปส่งนัวมา
เคลลิน
โอ้โห
โอ้โหดูหนังดูหนังโอ้โหโอ้โหโอ้โห